เปิดโฉมหน้าคุณพ่อ กวางกมลชนก นายตำรวจตงฉินเสียชีวิตในหน้าที่ราชการ เรียกได้ว่าล่าสุด กวางกมลชนก อดีตนางเอกดังนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว ในฐานะลูกสาวตำรวจท่านหนึ่งหลัง บิ๊กก้อง รับโอนคดีสารวัตรแบงค์ โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า สารวัตรศิวกรสายบัว คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ทำให้ทุกคนยอมรับว่าตำรวจน้ำดี ตงฉิน ไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลยังมีอยู่จริงในยุคนี้ ขอให้การจากไปของท่านไม่สูญเปล่า ขอให้การทำคดีนี้เป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ขออย่าเข้าข้างคนผิดไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือผู้มีอิทธิพลคนใด เพื่อกู้ศักดิ์ศรีตำรวจกลับคืนมาให้ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจน้ำดีทุกคนยึดมั่นในการทำความดีต่อไป เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกสาวนายตำรวจตงฉินคนหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าของคุณพ่อ กวางกมลชนก นายตำรวจตงฉิน เสียชีวิตในหน้าที่ราชการที่หลายคนไม่เคยเห็น โดยครั้งหนึ่ง กวางกมลชนก นั้นเคยได้โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อในวัยเด็ก ระบุข้อความว่า คุณพ่อ พลตำรวจตรีประพฤติโกมลทิติ เสียชีวิตในหน้าที่ราชการ รองผู้บังคับการกองปราบ ตั้งแต่กวางเร่ เรียนธรรมศาสตร์ปีหนึ่งคุณพ่อเป็นคนรักศักดิ์ศรีรักความยุติธรรมมีวินัยและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มากๆ คุณพ่อเสียสละเพื่อส่วนรวมเสมอ ซึ่งลูกก็ได้ซึมซับสิ่งดีงามเหล่านี้มาจากคุณพ่อและภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อค่ะ รักและคิดถึงคุณพ่อมากๆเลยนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันพ่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักพ่อทุกวันนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก